ทำสปาเกตตี้จ้าเพื่อนๆควันขโมงเลย เด้อกินสปาเกตตี้วันนี้เพื่อนๆ ผัดสปาเกตตี้ ควันขโมงเลยเพื่อนๆผัดสปาเกตตี้ วันนี้กินสปาเกตตี้ง่ายๆเด้อคือเก่าเพื่อนๆ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วจ้ามันตกทั้งวันทั้งคืนเลยมันตกแบบแฉะๆหน้าหนาวอังกฤษเป็นแบบนี้แหละค่ะ อย่าถึงเวลามัน summer เนี่ยมันจะออกไปให้มันทุกวันทุกวันแต่ว่าพอหนาวแล้วทำงานเสร็จก็อยู่แต่ในบ้านนะเพื่อนๆมันฝน ฝนตกแฉะแฉะแฉะนี่มันเลยจน ถึงถึงเดือนสี่เดือนห้าไง ฝรั่งก็ถึงไปเที่ยวหลังปีใหม่แล้วก็พากันไปเที่ยวเพราะว่าอยู่นี่มันฝนมันลมมัน สารพัดเลยเพื่อนๆมัน พูดไม่ถูกอ่ะมันแฉะไปหมด หนาวลื่นฝนตกมาหนาวมากๆถนนก็เป็นน้ำแข็งไปหมดลื่นขับรถก็ลื่นไหลเละๆๆเลย ถนนมันลื่น ถนนมันลื่นมันตกมันฝน มาออกไปข้างนอกเห็นคนแก่เขาล้ม หัวตกฟากแตกออก ไม่จำเป็นไม่ได้ออกหรอกเพื่อนๆมันลื่นเวลาฝนตกมากๆอากาศเย็นๆเนี่ย ถนนเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะขับ ขับไปเนี่ยขับรถไปรถก็จะลื่น ปาดปาดเลยเด้เพื่อนๆ อ๋อลื่นฝนตกอากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆ อากาศเย็นจริงๆสงสารแต่คนเดินทำงานนะเพื่อนๆนะ อากาศมันเย็น ก็มาใส่สปาเกตตี้ที่ยายแอดลวกไว้ สปาเกตตี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะเพื่อนๆนี่ก็เสร็จแล้ว ปิดไฟแล้ว ปาเกตตี้เนื้อวัวสับจ้ะสับเนื้อวัว เนื้อวัวไม่ใช่เนื้อหมูสับนะจ๊ะสปาเกตตี้เนื้อวัวจ้า นี่ก็ได้แล้วจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า มาตักใส่เสิร์ฟกันได้แล้วจ้า นี่จ้ะสปาเกตตี้แยกก็ได้แล้วเด้อเพื่อน วันนี้ก็อาหารจานเดียวอีกแล้ว สปาเกตตี้เนื้อวัวสับจ้า ง่ายๆเนาะเพื่อนๆ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆนี่แหละอ่ะสปาเกตตี้ เนี่ย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ผัดสปาเกตตี้จ้า มาด้วยจ้าเพื่อนๆวันนี้อาหารง่ายๆอีกแล้วผัดสปาเกตตี้จ้า อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินจ้ะฝนมันตก ไม่ออกไปซื้อกับข้าว ทำกับข้าวที่พอกินได้ก็กินนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็บายบาย